คนที่จะเป็นผู้จุดม็อบไม่ใช่ผมไม่ใช่พี่นกเขาหรือแม้กระทั่งคุณสนธิก็ตามแต่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คนที่มีหน้าที่ในการจุดม็อบให้ติดคือนายกรัฐมนตรีคือรัฐบาลทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไม้ขีดไฟน้ำมันกองฟืนในนาครนี้คนที่จะเป็นผู้จุดอยู่ในมือของคุณอุ๊งอิ๊งอยู่ในมือของพ่ออุ๊งอิ๊งถามว่าเพราะอะไรหลายคนบอกว่าไล่รัฐบาลไม่ไปหรอกจริงครับ เพราะรัฐบาลจะไป ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ไม่ได้ไปเพราะประชาชนขับไล่ แต่ไปเพราะกรรมเก่าไปเพราะสนามกอล์ฟอันพายของยายเนื่อมน่ะนี่จะไปคาศาลรัฐธรรมนูญ จะไปเพราะการแต่งตั้งรัฐมนตรีที่เศรษฐาทวีสิน ถูกวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่ง ตำแหน่งรัฐมนตรีต้องเป็นมติพรรค หัวหน้าพรรคชื่อคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย จะไปเพราะอบจ.ปทุมธานีที่แจกใบเหลืองเจ้าของบ้านนี่ก็เจอแล้ว ดำเนินคดีทางอาญาหัวหน้าพรรคกรรมการพรรคที่ไปนำไปสู่การล่มสลายของพรรคทั้งสิ้น ส่วนภาคประชาชนเนี่ยนะครับถามว่าแล้วประชาชนที่จะลงถนนด้วยเหตุอะไรก็บอกว่าเนี่ยนะครับในระหว่างที่รอองค์กรบรรดาองค์กรอิสระทั้งหลายกระบวนการยุติธรรมทั้งหลายซึ่งจะมีห้วงเวลาอยู่เนี่ย ถ้าจะมีการทำบ่อนแปดแห่งถ้าจะมีการขายแผ่นดินเก้าสิบเก้าปีทั้งแผ่นดินบวกคอนโดหรือแผ่นดินที่อยู่ในแลนบริดจ์ระบบรางระบบล้อท่าเรือคุณทำไป แต่ต้องไม่แถมแผ่นดินสามแสนไร่ เป็นเวลาเก้าสิบเก้าปีซึ่งเนี่ยนะครับมีทางออกสองมหาสมุทรอินเดียแปซิฟิกสองทะเล อ่าวไทยอันดามัน อันนั้นเนี่ยนะครับเจอกับประชาชนอย่างแน่นอน แต่ประเทศนี้ ยกสัมปทานให้กับต่างชาติล่วงหน้าเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังไม่รู้ว่าจะต้องเสียแผ่นดินหรือไม่ผมอธิบายพี่น้องซ้ำๆฟังอีกครั้งหนึ่งถามว่าทำไมเราต้องบอกประชาชนลงท้องถนน คำว่าจุดม็อบติด คือรัฐบาลอุ๊งอิ๊งคุณฟังผมดีๆนะ คุณทำบ่อนแปดแห่ง นี่คือการจุดม็อบ คุณขายแผ่นดินเก้าสิบเก้าปีนี่คือการจุดม็อบคุณเจรจาผลประโยชน์ไทยกัมพูชาเสียดินแดนนี่คือการจุดม็อบ คุณจุดติดและผมจะออกไปยืนขวางการขายชาติขายแผ่นดินของพวกคุณ เพราะในแต่ละโครงการไม่มีเรื่องผลประโยชน์ชาติ เป็นเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวแทบทั้งสิ้นก่อนหน้านี้ทำเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตทำลายระบบเงินตรา ผมกับพี่นกเขามายืนการบอกว่า สินค้าเนี่ยครับต้นทุนที่จะแจกห้าสิบล้านคนนั้น ตอนหาเสียงเนี่ยห้าสิบสี่ล้านสิบหกปีขึ้นไป รัศมีสี่กิโลเมตร แจกพร้อมกันทั้งประเทศ ทักไปทักมาก็เหลือห้าสิบล้าน ห้าสิบล้านคนคือห้าแสนล้าน เราเนี่ยนะครับ คุยกับบรรดานักเศรษฐศาสตร์ทั้งหลายเจ้าของกิจการว่าต้นทุนสินค้าราคา หนึ่งหมื่น บาทนะต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้ามันมีสเกลใหญ่เนี่ยนะครับพอล็อกสเปคสินค้า บอกว่าต้นทุนเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือผลประโยชน์ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ ก็มาแจกเป็นเงินสดให้กับกลุ่มเปราะบาง ก่อนหน้านี้ไปขึ้นทะเบียนไอ้ที่ขึ้นทะเบียนก็ไม่ได้ไอ้ที่ได้ก็ไม่ขึ้นทะเบียน